เมนูอ่อมค่ะ อ่อมหมูใส่ผักค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายแล้วจ้ะ เราปรุงเครื่องไปแล้วจ้า หมูเราก็สุกแล้วเราใส่ผักจ้ะ ใส่ตามใจชอบเลยนะคะ หอมมากเลยจ้ะ เราอ่อมหมูวันนี้เมนูอ่อมหมูใส่ผัก หมูทำให้สุกก่อนให้หมูเปื่อยก่อนนะคะแล้วค่อยใส่ผัก หมูเปื่อยเราปรุงเครื่องไปในน้ำมันก่อนเราก็มาใส่ผัก พอใส่ผักเราก็คนๆเลยจ้ะ คนๆให้ผักสลบแล้วก็เอาออกเลยจ้า วันนี้เราใส่ผักกวางตุ้งค่ะเพื่อน น่ากินมากเลยค่ะ เราชอบกินผักเราต้องใส่ผักเยอะๆ ถ้าชอบปลาร้าก็ใส่ไปเลยนะจ๊ะ ชอบปลาร้าชอบข้าวคั่วก็ใส่ไปเลยจ้ะ หอมมากค่ะเพื่อนค่ะ ปิดฝานิดนึงแล้วเอาออกเลยจ้ะ